ขอบสนาม Top สิบ วันนี้ขอเสนอตอน สิบ ศิลปินเดี่ยวร็อกไทยในตำนานอาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วยหากดูและชอบชอบใจปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ปุ่ม sub ปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ คนแรกพี่ไทยธนาวุฒินักร้องหน้าคมเสียงเสนาะหูอยู่คู่เมืองไทยมานับสิบปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กับอัลบั้มประเทืองส่งเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้มโด่งดังทั่วฟ้าเมืองไทยในช่วงเวลานั้นและด้วยฝีมือการเล่นกีตาร์บวกกับน้ำเสียงอันมีเสน่ห์ของพี่ไทยก็ทำให้ผลงานในชุดต่อๆมาอย่างดังค้ำฟ้าขึ้นชื่อในเรื่องของเพลงร็อกแบบช้าๆที่เน้นเรื่องความรักการให้กำลังใจอกหักมาครบถ้วนจนพี่ไทยรณเรเซไปหาแนวลูกทุ่งแต่ก็ยังพุ่งเหมือนเดิมเรียกได้ว่าพี่ไทยนับเป็นนักร้องร็อกลูกทุ่งในตำนานที่ฝากผลงานเป็นตำนานมามากมายจริงๆครับ คนที่สองพี่ปุ๊อัญชลีจงคดีกิจร็อกเกอร์สาวเพียงหนึ่งเดียวที่เฟี้ยวติดชาร์ตของเราและเข้าไปอยู่ในหัวใจแฟนเพลงยุค แปดสิบ ทั้งหมดเกิดปรากฏการณ์อัญชลี fever เหนือใต้ออกตกฟังแต่เพลงหนึ่งเดียวคนนี้มันดังถึงขนาดต้องเอาไปสร้างต่อเป็นหนังและก็เอาพี่เบิร์ดธงชัยมาเล่นเป็นพระเอกกันเลยทีเดียวแม้ผลงานหลังๆอาจจะไม่ร็อกมากเท่าใดนักแต่ภาพจำของพี่ปุ๊ในช่วงแรกๆเราต่างยอมรับและก็ยกให้เธอเป็นร็อกเกอร์หญิงเบอร์ต้นๆของเมืองไทยในช่วงเวลานั้น คนที่สามอิทธิ พลางกูรร็อกในตำนานผู้ล่วงลับผู้เปิดตลาดเพลงร็อกของค่าย อาร์ เอส ที่ชัดเจนด้านภาษาคำร้องเสียงรวมไปถึงสไตล์ที่โคตรชัดเจนของพี่อิทธิที่เริ่มมาในอัลบั้มแรก หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อย่างให้มันแล้วไปดังสุดขีดปลอดปรี๊ดแตกยอดขาย เจ็ดแสน ตลับกับเพลงเก็บตะวันที่ดังลั่นทั่วฟ้าปัทภีทีวีวิทยุทุกช่องต้องเปิดกล้องแทบทุกชั่วโมงและหลังจากวันนั้นแทบทุกอัลบั้มของพี่อิทธินะครับก็สร้างพลังทั้งยอดขายและความฮิตติดทั่วทุกชาร์ตในเมืองไทยเราสามคนทรมานยังจำไว้น้ำในตาคือเหล่าเพลงร็อกช้าๆที่เรียกน้ำตาวัยรุ่นยุค แปดสิบ เก้าสิบ กันได้แบบไม่ต้องเดาแม้พี่เขาจะจากเราไปกว่า สิบหก ปีแล้วแต่เพลงของพี่เขานะครับยังถูกเอามาร้องมาเปิดอยู่ในวันนี้อยู่เลยครับ สี่ บิลลี่โอแกนลูกครึ่งไทยฟิลิปปินส์ที่เริ่มจากการเป็นนายแบบก่อนจะไปโผล่แสดงหนังหลายเรื่องและกันวกกลับมาออกเทปชุดแรกกับใบหน้าที่หล่อเหลาในชุดบิลลี่บิลลี่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ที่มาปุ๊บก็ดังระเบิดปั๊บทันทีเพลงวันนั้นวันนี้วันไหนกลายเป็นเพลงร็อกช้าๆฟังง่ายเข้าถึงคนไทยต่อเนื่องมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า อัลบั้มบิลลี่เข้มเต็มไปด้วยเพลงฮิตมากมายวัยรุ่นชายยุค สองพันสิบ อาจจะเกาหัวไม่รู้จักแต่ถ้าหากเราทักไปถามพ่อแม่ของเราบอกเลยว่าร้องอ๋อทุกเพลงฟ้าคงสะใจอยากตะโกนฝังไว้ในพื้นดินนี่เป็นแค่น้ำจิ้มเพลงฮิตซึ่งหลังจากนั้นนะครับผมพี่บิลลี่ก็มีเพลงฮิตอีกมากมายหลายอัลบั้มหลากหลายแนวลูกทุ่งสตริงร็อกพี่แกทำครบทุกด้านนับถือผลงานพี่แกจริงๆครับ คนที่ห้าพี่แมว จิระศักดิ์ปานพุ่มหนุ่มอุดรผู้ผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการร็อกมานานพอสมควรพี่แมวเรียกได้ว่าเป็นศิลปินเดี่ยวร็อกคนแรกๆแหวกแนวในเรื่องสีผมและท่าทางในการร้องที่สามารถสร้างความจดจำได้ดีกับแว่นและทรงผมที่จมอยู่ในใจผู้ฟังมากมายพี่แมวเริ่มต้นเส้นทางดนตรีจากการเป็น co-produce ให้กับพี่อ่ำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ และไมโครปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ก่อนจะได้โอกาสมาสร้างรังสรรค์ผลงานของตัวเองในอัลบั้ม Cat a Rock ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งก็ยังไม่เปรี้ยงปร้างมากเท่าใดจนฝีมือของพี่แมวมาเข้าตาคนทั้งประเทศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า กับอัลบั้ม Get Up Higher ที่มีเพลงอย่างเลิกราป้างใต้ถ้าเธอต้องการเป็นขุนพลเพลงฮิตที่พาติดชาร์ตกันทั่วประเทศและส่งให้พี่แมวได้มาสร้างสรรค์ผลงานอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มเบอร์ในปี สองพัน ต่อเนื่องไปถึง Awake ปี สองพันหนึ่ง Disorder ปี สองพันสาม เพลงอย่างคนของเธอนักโทษประหารทางใครทางมันรับได้ไหมมุมมืดดาวประดับฟ้าโอ้ยเยอะแยะเรียกได้ว่าถ้าคุณไม่เคยฟังเพลงของพี่แมวเปิด YouTube พิมพ์แมว จิระศักดิ์และก็นั่งฟังไปเลยครับรางวัลสีสันอวอร์ดหกสมัยการันตีคุณภาพ คนที่หกพี่เสือ ธนพลอินทฤทธิ์นี่เป็นสุดยอดนักร้องร็อกผู้อยู่เบื้องหลังศิลปินดังๆมากมายไม่ว่าจะเป็นอิทธิ พลางกูรไฮร็อกทัศน์ณ ตะกั่วทุ่งเรนโบว์เจี๊ยบพิสุทธิ์แรปเตอร์หรือแม้แต่กระทั่งพี่เบิร์ดธงชัยก็เคยถูกพี่แก่แต่งเพลงให้มาแล้วด้วยความทะเยอทะยานจากเนื้อเพลงที่พี่เสือเรียบเรียงเคียงข้างนักร้องดังจนยอดขายปังเทน้ำเทท่าจนเวลาเหมาะสมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เฮียฮอเล็งเห็นฝีมือที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้ชายคนนี้และอัลบั้มทีของเสือก็ได้ออกวางจำหน่ายสู่หูคนฟังทั่วประเทศในปีนั้นรักคงยังไม่พอกระดาษห่อไฟชีวิตนี่สิบแปดฝนเป็นตัวอย่างเพลงฮิตที่ติดหูคนทั้งประเทศในเวลาอันรวดเร็วก่อนพี่เสือจะกลายเป็นนักร้องชั้นนำที่โดดข้ามค่ายจาก อาร์ เอส มารังสรรค์ผลงานต่อที่แกรมมี่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ในอัลบั้มใจดีสู้เสือที่เงื้อเพลงดูโง่ๆกลายเป็นเพลงอกหักในตำนานชั้นครูที่อยู่คู่เมืองไทยมานานและนับจากวันนั้นนะครับพี่เสือ ธนพลก็มีเพลงฮิตอีกมากมายก่ายกองน้องอ่านไม่ไหวจริงๆครับ คนที่เจ็ดพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงหนุ่มร็อกผู้ครองสองวงการทั้งนักแสดงก็แรงทุกเรื่องนักร้องก็ดังก้องทุกอัลบั้มกับสไตล์เพลงบัลลาดร็อกที่กินใจวัยรุ่นไทยยุค แปดสิบ แบบสุดขีดพี่อ๊อฟเริ่มต้นเส้นทางวงการร็อกตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด กับอัลบั้มพงษ์พัฒน์ที่ซัดเพลงฮิตตั้งแต่วางแผงไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองอีกนานความสุขเล็กๆทำให้ค่ายคีตานะครับไม่รอช้าจัดส่งชุด สอง สาม สี่ ใน สี่ ห้า ปีหลังจากนั้นทันทีซึ่งเพลงของพี่อ๊อฟแทบทุกเพลงนะครับจะเปล่งประกายเป็นสไตล์ที่โกอกหักรักบ้านเกิดบางครั้งก็เลยเถิดไปถึงนักเลงหัวไม้ทะเลทรายทรมานฟั่นเฟือนใจนักเลงไม่รู้นี่ว่านี่เป็นบรรดาแค่ออเดิร์ฟเพลงฮิตที่อยู่คู่วงการร็อกไทยแม้เวลาจะผ่านมานานแค่ไหนแต่เพลงใจนักเลงของพี่อ๊อฟยังคงถูกร้องวนไปดังมีเวทมนต์ที่สะกดคนให้ฟังกันตลอดชาติไปเลย คนที่แปดพี่ป้าง นครินทร์กิ่งศักดิ์พี่ป้างเริ่มต้นเส้นทางกับวงไฮดราที่พาเพลงไกลเท่าเดิมดังระบือไกลในประเทศไทยอยู่ก่อนแล้วในช่วงเวลานั้นจนมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม โซนี่มิวสิกก็ได้พลิกบทบาทพี่ป้างจากศิลปินคู่มาเป็นศิลปินเดี่ยวที่เฟี้ยวกว่าเก่าขนเอาเพลงฮิตติดหูกันตั้งแต่อัลบั้มแรกที่เปิดตัวอย่างไข่ป้างไล่มาฉลองครบ สามสิบ ปีขายหน้าหัวโบราณเลี่ยมทองดอกเดี่ยวชื่อเฟี้ยวทุกชุดฉุดไม่อยู่ทุกอัลบั้มสบายดีหัวล้านใจน้อยผู้ชายร้องไห้อากาศคบไม่ได้ทำอะไรสักอย่างคนมีเสน่ห์ภูมิแพ้กรุงเทพและก็เพลงกล้ำที่แม้ช่วงหลังๆอาจจะไม่ร็อกมากเท่าใดนักแต่พี่ป้างนะครับก็ดังเปรี้ยงด้วยเสียงกีตาร์และหน้าอันมีเอกลักษณ์ของพี่แก่มานับ ยี่สิบ ปีแล้วนะฮะ คนที่เก้าเสกสรรสุขพิมายหรือพี่เสก โลโซแม้จะเคยติดอันดับไปแล้วในคลิปวงร็อกในตำนานยุค เก้าสิบ แต่พวกเราต่างรู้กันดีว่าพี่เสกนั้นมีสองยุคสองภาคในมุมนักดนตรีซึ่งหลังจากโลโซออกอัลบั้มปกแดงในปี สองพันหนึ่ง พี่เสกก็ได้แยกตัวออกมาสร้างอัลบั้มใหม่ชื่อว่าเจ็ดสิงหาในปี สองพันสาม และก็พาแฟนเพลงขาร็อกกลับมาชูมือร้องไปกับเพลงฮิตมากมายจนเกิดปรากฏการณ์จับชนครั้งยิ่งใหญ่ในปี สองพันสี่ กับอัลบั้มเบิร์ดเซที่นำสองผู้ยิ่งใหญ่ในวงการดนตรีมาขยี้ความสามารถของตัวเองลงไปอัลบั้มจนทำให้เพลงอมพระมาพูดดังทั่วฟ้าเมืองไทยในช่วงเวลานั้นต่อเนื่องด้วยอัลบั้ม The Collection อัลบั้ม Black and White อัลบั้มเสกโลโซอัลบั้ม Plus อัลบั้มใหม่และอีกมากมายหลายซิงเกิลนับจากนั้นแม้ว่าปัจจุบันพี่เสกเขาจะเป็นขาไลฟ์มากกว่าขาร็อกแต่ขอบอกเลยครับว่า skill ดนตรีที่มันฝังลึกอยู่ในตัวพี่แกไม่เคยมีแต่คำว่าแก่มีแต่คำว่าแกร่งตลอดกาลผลงานของพี่เสกคือตำนานแทบทุกชิ้นครับไม่เชื่อดูครับ คนสุดท้ายพี่หนุ่ยอำพล ลำพูนครบทุกองค์ประกอบที่นักร้องเพลงร็อกควรจะมีทั้งสไตล์หน้าตาเสียงร้องและเพลงฮิตที่ติดหูชาวบ้านชาวช่องข้ามศตวรรษถูกนำมาอัดร้องใหม่ขายใหม่กันเป็นสิบรอบร้อยศิลปินก็ต้องยกให้พี่หนุ่ยอำพล ลำพูนนี่แหละครับซึ่งหลังจากพี่แกแยกตัวเป็นศิลปินเดี่ยวกับเพื่อนๆกับวงไมโครในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ที่ขอบอกว่าเสียใจกันทั้งประเทศในวันนั้นพี่หนุ่ยแกก็แยกออกมาสร้างผลงานร็อกสไตล์ตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง กับวัตถุไวไฟที่พอพี่หนุ่ยกลับมาปุ๊บมันก็ดังเปรี้ยงปั๊บทันทีแกรมมี่จึงไม่รอช้าส่งม้าเหล็กมาต่อเนื่องทันทีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ก็ยังห้ามยังหยุดพี่หนุ่ยไว้ไม่อยู่เพลงไว้ใจเพลงม้าเหล็กเป็นสองเพลงหลักที่ดักหัวใจสาวๆหนุ่มๆในช่วงเวลานั้นแทบทุกคนก่อนที่พี่หนุ่ยจะมาฝากรอยเท้าปิดตำนานผลงานเพลงเดี่ยวตัวเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่นับว่าทั้งสองช่วงเวลาไม่ว่าพี่หนุ่ยจะมากับไมโครในยุค แปดสิบ และอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองในยุค เก้าสิบ เพลงแทบทุกเพลงของพี่หนุ่ยกระผมยังยืนยันว่าถูกเล่นถูก cover อยู่ร่ำไปไม่มีวันจบสิ้นครับ และชาวขอบสนามล่ะครับ ศิลปินเดี่ยวเพลงร็อกในใจของคุณคือใครกันบ้าง นอกเหนือจาก list นี้ คอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะ และนี่คือขอบสนาม TOP สิบ หากดูแลชอบใจโปรดกดหัวใจให้เราด้วยนะครับ
เหตุการณ์นี้ก็แค่นี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อเจ็บช้ำก็เป็นทุกข์ก็เป็นทั้งนั้น